ภาวะโรค Nymphomania คือนอนกับผู้ชายไม่ซ้ำหน้าได้เลยครับ
คือจริงๆคำนี้มักจะใช้ในผู้หญิงเหมือนขาดผู้ชายไม่ได้ จะบอกว่าคนเป็นอย่างนี้มันไม่ได้มีตัวเลขชัดๆว่าเอ้ยกี่ครั้งต่อสัปดาห์ถึงจะบอกว่าเป็นโรคเออ Nymphomania ถ้าคุณเป็นคนที่ขาดไม่ได้ มันค่อนข้างจะรบกวนชีวิตประจำวัน เช่นทำงานไม่ได้ อยู่ๆก็ต้องแอบมาดูหนังผู้ใหญ่ตลอดเวลาไม่ได้หลับไม่ได้นอน คุณน่าจะมี Nymphomania หรือว่าเป็นพวกติด
ถ้าเป็นจริงหมอเขาจะออกใบรับรองมาไหมครับว่าเราเป็นใบตรวจนะครับ
ถ้าคุณจะต้องเอาไปเบิกหรืออะไรเงี้ยมันก็อาจจะต้องมีการเขียน แต่ถ้าคุณไม่ได้จะใช้เบิกอะไร คุณหมอเขาก็คงไม่ได้เขียนลงไปในใบรับรองแพทย์นะ
แต่เพื่อนฝากถามว่าไม่มีใบเหมือนกันแต่ก็ขาดไม่ได้เหมือนกันนี่เป็นไหมครับ
อย่างที่บอกไงมันรบกวนชีวิตประจำวันไหม ถ้าสมมติว่าเพื่อนเธอต้องช่วยบ่อยๆ แต่ว่ามันไม่ได้ถึงขั้นว่ารบกวนชีวิตประจำวันเขายังทำงานได้ไม่ถึงขั้นแบบโอ้โหหาหิวอะไรขนาดนั้นมากมันก็ไม่เป็นไร